ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม ร้านวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องเล็ง ของแบรนด์ WESTHUNTER นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพนะครับในการผลิตกล้องเล็งนะครับสำหรับ แบรนด์นี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ WESTHUNTER HD 4-16x44 นะครับสำหรับ กล้องตัวนี้นะครับเรามาดูสเปคเบื้องต้นนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับนอกนะครับผมปรับนอกหมุนฝา set zero ได้นะครับผมปรับหลาด้านข้างไม่มีไฟนะครับปรับหลาด้านข้างไม่มีไฟ อันนี้จะเป็นโลโก้นะครับ เป็นหัวกวางนะครับผม WESTHUNTER นะครับโลโก้สวยงามสีทองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กำลังการซูมนะครับ 4-16 เท่านะครับหน้าเลนส์ขนาด 44 มิลนะครับกำลังการใช้งาน 5-150 เมตรนะครับตัวนี้เป็นตัวอุดไนโตรเจนนะครับด้านในมีก๊าซไนโตรเจนนะครับสำหรับตัวนี้กันความชื้นนะครับ โอเคหน้าเลนส์ขนาด 44 มิลนะครับผมท่อนะครับจะเป็นท่อจับ ขนาด 30 มิลนะครับ กำลังการซูม 4-16 เท่านะครับอันนี้จะเป็นตัวช่วยปรับนะครับ เป็นน็อตช่วยปรับซูมนะครับก็จะปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ ปรับเลนส์สายตาได้นะครับปรับเลนส์สายตาได้เรามาดูด้านหน้านะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ เส้นเล็งนะครับจะเป็นเส้นเล็งแบบ FFP ขยายตามซูมนะครับปรับหลาข้างเนาะปรับหลาข้างไม่มีไฟนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็น เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เส้นเล็งนะครับ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นเส้นเล็งของกล้องเล็ง WESTHUNTER HD 4-16x44 FFP นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไปที่ เดี๋ยวผมก็จะซูมให้ลูกค้ารับชมนะครับเดี๋ยวก่อนสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่4เท่านะครับ ตัวนี้อยู่ที่4เท่านะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปนะครับผม อันนี้อยู่ที่5เท่านะครับผม อยู่ที่5เท่านะครับ6เท่านะครับ6เท่าประมาณนี้นะครับ9เท่านะครับผม9เท่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็12เท่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดเลยนะครับ16เท่านะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นซูมจนสุดแล้วนะครับเส้นเล็งก็จะมีระบุตัวเลขนะครับ ลักษณะจุดกลางนะครับเป็นลักษณะจุดดอทนะครับผมจุดดอทนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับในส่วนของเส้นเล็งนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูสเปค ความยาวแล้วก็น้ำหนักนะครับ โดยรวมนะครับ ก็จะระบุในเอกสารตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้นะครับ ด้านหลังก็จะระบุสเปคของตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นเลนส์ HD นะครับกำลังการซูมนะครับเท่า 30 มิลนะครับผม สำหรับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 590 กรัมนะครับผม น้ำหนัก 590 กรัมนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ 31.8 เซนติเมตรนะครับสำหรับความยาวนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ สามารถกันน้ำฝนอะไรได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดกล้องเล็งนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูของแถมนะครับผม ของแถมนะครับก็จะมีขาจับนะครับ ขาจับของ WESTHUNTER นะครับเป็นราง 11 มิลท่อ 30 มิลนะครับ 1 คู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเป็น ตัวนี้นะครับ ปรับ set zero นะครับผมใช้หมุนฝาเพื่อปรับ set zero นะครับ ประแจ1ตัวนะครับ ฝาปิดหัวท้ายแบบกระดกนะครับ1คู่นะครับท่อลดแสง 1 ตัวนะครับ เอกสารคู่มือการใช้งาน แล้วก็ในส่วนของ เอกสารระบุสเปคตัวกล้องนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลน1ผืน อุปกรณ์ครบกล่องนะครับผม รับประกันของแท้แน่นอนนะครับผม ขออนุญาตย้ำรุ่นแล้วก็ราคาอีกรอบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องเล็งของ WESTHUNTER นะครับ รุ่น HD 4-16x44 นะครับ เส้นเล็งแบบ FFP ขยายตามซูมนะครับ ราคานะครับ อยู่ที่ราคา 3,990 บาทรวมส่งฟรีนะครับผม ราคา 3,990 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมสำหรับราคานี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่กดติดตามช่องวาวดับเพลิงนะครับ ทางร้านเราจะมีลดราคาให้พิเศษนะครับ ก็ลองทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ที่ ID Line นะครับ ID Line 0864395510 ครับผม ID Line ด้านบนเลย สามารถแอดมาสอบถามได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ โอเค วันนี้ผมก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ